ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ มา เมืองหน้าข้าวเหนียวครับผม จากเพจ ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้เนาะครับเนาะ ไทยอีสานทุ่งกุลาครับผมช่อง YouTube ครับผม มื้อนี้เนาะครับเนาะ มาชมทุ่งนายามแลงๆครับพี่น้อง หน้าเป็นหน้าข้าวเหนียวนะครับหน้าวานครับพี่น้อง บรรยากาศ ช่วง น้ำ ก็ได้ เต็มสาแล้วครับพี่น้องแต่ว่าในไหนาก็บ่ปานใดครับ เดี๋ยวสิมึง บรรยากาศรอบๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิหมุนกล้องให้พี่น้องมึงครับ ช่วงแลงๆลมเย็นๆครับพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ทุ่งกุลาฮ้องไห้อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับผม จังหวัดมหาสารคามครับมึงครับพี่น้องน้ำเต็มหนองแล้ว ถ้ามาคลิปก่อนๆนี่เนาะครับพี่น้องน้ำแห้งหมดเลยนี่ครับ เขา ปีที่แล้วก็ได้หลายครับหว่านใส่ ข้าว ใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวอ่า สามกระสอบครับพี่น้องมองนี่ หน้ากับสี่ไหล เฮ็ดนาแบบปลอดภัยเนาะครับพี่น้องบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงเบิ่งครับพี่น้องนี่ ไส้เดือนนะครับมีไส้เดือน มีไส้เดือน บ่มียาฆ่าหญ้าบ่มียาฆ่าแมลงแบบนี้ไส้เดือนมันก็อยู่ได้ ไส้เดือนนี่เป็น อ่า สัตว์ที่ อยู่กับสารเคมีบ่ค่อยได้นะครับ ถ้าบ่มีสารเคมีถ้าปลอดภัยก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ น้ำก็มีอยู่นิดหน่อยโอ้เหลือบไปเห็น หอยเชอรี่ครับผม ของหายากแล้วครับแต่ก่อนนี่หลายครับเนาะครับเนาะ นี่หอยเชอรี่ แต่ก่อนนี่หลายแห้งครับพี่น้องแต่ก่อนนี่ เดี๋ยวเขาเจ้าโยนขึ้นน้ำถนน เต็มเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่เป็นสิ่งที่หายากแล้วครับพี่น้อง ปล่อยเพิ่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ อยู่ตามธรรมชาติไป ก็สิได้ออกไข่ออกหยังไป ให้มี ปลามีหอย กลับคืนมาสู่ธรรมชาติ เฮ็ดนาแบบปลอดภัยครับ ปลอดภัยต่อ เจ้าของนาเองต่อ ผู้ทำนา ปลอดภัยต่อ ผู้บริโภคครับพี่น้อง พี่น้องก็ ปีที่แล้วก็ สั่งจองมาเนาะครับเนาะข้าวเหนียวก็เมิดก่อนครับปีหน้า ฤดูกาลปลายปีบ่เป็นปีหน้าครับฤดูกาลปลายปีนี่เนาะครับ ปลายปีนี้ก็สิได้ ชิมข้าวเหนียว อ่าทุ่งกุลาฮ้องไห้นะครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง แบบ ลมเย็นสบาย ข้าวปีนี้ถือว่างามอยู่ครับบ่หญ้าหลายปีก่อนนี่หญ้าหลาย ดวงอาทิตย์กำลังตกครับสีแดงๆ หญ้าหลายปีที่แล้วนี่ต้นสโหน มีต้นสโหนมี อ่า อ่าอิหยังก็เขาเอิ้นหญ้าขี้อ้นบ่ครับปีที่แล้วหญ้าหลายแรง แต่ว่าปีนี้นะครับเนาะพี่น้อง ถือว่า งาม หมุนกล้อง ให้มึง เมื่อกี้หมุนหมุนภาพ หมุนภาพกล้อง บ่ บ่ สมส่วนปานใดครับพี่น้องขออภัยนะครับเนาะ นี่ครับ ได้แล้วครับกล้อง น้ำเต็มสระ บรรยากาศยามแลงๆครับ ทุ่งกุลาฮ้องไห้ในเขตจังหวัดมหาสารคามก็สิมีอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับอำเภอเดียว ที่เหลือก็สิเป็นของสุรินทร์ของ ร้อยเอ็ดเป็นส่วนใหญ่ครับพี่น้อง ตั๊กแตนก็บ่ทันได้เห็นครับ บางปีตั๊กแตนหลายครับพี่น้องแต่ว่าปีนี้ก็ยังบ่ทันเห็น มีน้ำจักหน่อย ก็สิได้มา บำรุงด้วยปุ๋ยยูเรียน้ำที่หมักไว้ครับพี่น้อง สูตรปีก่อนที่เฮ็ดไว้นะครับพี่น้อง ลดต้นทุนครับ เฮ็ดนาแบบปลอดภัยนี่ครับ มีน้ำนิดหน่อย มีน้ำนิดหน่อย คันมีน้ำมีหยังอีกจักหน่อยก็สิได้มา ฉีดพ่นทางใบครับนี่ ก็สิฉีดประมาณ สามสี่ รอบนะครับ จนจะถึงฤดูกาล เก็บเกี่ยว รอให้มีน้ำอีกจักหน่อยครับ เพราะว่า การฉีดทางใบนี่ต้องมีน้ำครับ ที่สำคัญฉีดแบบแห้งบ่ได้ข้าวมันจะมันจะรับโดยตรงแล้วมันจะเข้ม มันจะ เฮ็ดให้ข้าวไหม้ตายได้เลยครับพี่น้อง ต้องเฮ็ดให้แบบ มีน้ำสำคัญ น้ำเต็มสระเห็นแล้วก็ชื่นใจแล้วครับ มารอบก่อนๆช่วงวันนี่ครับพี่น้อง น้ำ แห้งหนอง ตอนนี้ก็ได้ลอง กล้องลองภาพใหม่นำครับพี่น้อง จากที่ใส่อยู่ก่อนๆใส่กล้องอ่ากล้องใหญ่ ดี เอส แอล อาร์ ครับ เปลี่ยนมาเป็นกล้องอ่า ที่แบบ มี ตัว หมุน เลนในตัวครับก็สิ smooth ภาพก็สิดู นิ่มนวลแน่ครับพี่น้องเพื่อคุณภาพของการทำช่อง รองรับ ฤดูกาล เก็บเกี่ยวผลผลิต ของปีสองห้าหกเจ็ดนี่เนาะครับเนาะที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับอัปเดตไปเรื่อยๆ ทำนาว่ามีขั้นตอนแบบใดแน่ จนกว่าสิเก็บเกี่ยวจนกว่าสิสีจนกว่าสิส่งถึง ผู้บริโภคครับผม เฮ็ดนา แบบปลอดภัยครับเฮ็ดแบบ บ่ต้องกลัวยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าครับพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองครับพี่น้อง มีดอกหญ้า ดอกหญ้างามดีครับ แต่ยิ่งถ้ามีน้ำค้างยามมื้อเช้านี่ยิ่งสิแบบ สวยงามนะครับพี่น้องดอกหญ้ายังบ่สีม่วงๆนี่ก็สิเป็นหยังอะ ผีเสื้อ เมื่อกี้ก็เห็นหอยแล้วเนาะครับพี่น้อง หอยเชอรี่ที่หายไปนาน เสียงเขียด ฮ้องยามพอแลง แต่ว่าปีนี้นะครับเพิ่นว่าฝนบ่ทันแห้งบ่ทันได้ไต่อึ่งเลยครับบ่ทันได้กินอึ่งเลยครับทาง ทางบ้านทางพยัคฆ์นี่ครับ แต่ว่าทางเกษตรทางร้อยเอ็ดเห็นลงขายอยู่เรื่อยครับพี่น้อง มันแบบสามร้อยหกสิบองศาครับบัดนี้ ฝั่งตรงข้ามกันถนนก็ยังเป็นถนนแบบนี้อยู่ครับทางไปไร่ไปนา เมื่อวานก็ไปเมืองบ้านสวนเนาะครับเนาะไปเมืองบ้านสวนเมืองสวนป่า อ่าอยู่เรื่อยขึ้นไปนี่ครับประมาณ นี่ครับกิโลหนึ่งครับ ห่างจากทุ่งนา สองข้างทางก็สิเป็นต้นยูคาครับ ข้อดีข้อเด่นของข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาก็คือหอมมีเอกลักษณ์พิเศษครับ เพราะว่าข้าวนี่ได้ผ่านสาม อ่าช่วงฤดูโหดๆครับ มี ช่วงแล้ง แล้งก็แล้ง แล้ง แล้งมาก พอช่วงพายุช่วงฝนก็น้ำ น้ำ เกือบท่วมหมดแล้วครับพี่น้อง ฝนก็ชุกหลายน้ำก็หลายน้ำลวดกันแท้ครับกันแท้นี่กันแท้มองนี่น้ำขึ้นขาวเขาก็ยืดขึ้นสู่กับน้ำ อ่ามันก็ปรับตัวตลอดเวลาครับพอสิใกล้สิเก็บเกี่ยวก็สิเป็นหนาหน้าหนาว หมอกลงจัดเขาก็ปรับตัวอีกครับ เขาก็ผ่านสามฤดูโหดๆก็เกิดความเครียดอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้อง เอกลักษณ์ของข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาเขาก็อ่าเร่งเขาเอิ่นว่ามันมันสิออกเร่งเอ่อมันสิมีปล่อยสารแห่งความหอมออกมาเป็นเอกลักษณ์เนาะครับเนาะ ประกอบกับดินบริเวณนี้นะครับเนาะด้านล่างนี่เจาะน้ำบาดาลก็บ่ได้เข้มครับพี่น้อง ก็เลยต้องเฮ็ดนาแบบธรรมชาติรอฟ้ารอฝนอย่างเดียวครับปีแล้งปีน้ำดี ปีน้ำดีก็ประมาณปีหกสามครับได้ดำ ได้ดำ ปึ๊บนี่หอยตัวเก่ายังมีชีวิตอยู่ด้วยครับพี่น้อง ธรรมชาติของ ทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับ มี ปีใดฝนดี มีปลา มี ปู มาใส่เบ็ดนี่มีปลา มีปูนะครับใส่เบ็ด อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง คาดว่าสิเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่มุมนี่ แต่ว่ามันอยู่เลิกแน่นี่ ได้ยินครับได้ยินบ่ครับพี่น้องเสียงเขียด เห็นแล้วสดชื่นครับ ยามแลงๆครับผม เสียวบรรยากาศให้พี่น้องเมืองส่ำนี้เนาะครับเนาะบ่ได้ย่างรอบ ไร่นาเนาะครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่ไอ้รองเท้ามาบ่ได้ใส่รองเท้าบูทมา มาอย่ามันค่ำก็เลยออกมาเอาบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ อำลาพาจากพี่น้องไปส่ำนี้ครับ ฝากติดตามในเด้อครับบ่เด้อข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ